สองอ้วนชวนเที่ยว
สวัสดีครับอาร์ตสองอ้วนชวนเที่ยวครับ วันนี้ มาส่งน้องกวางที่อำนาจเจริญเลยเลยมาที่จังหวัดยโสธรครับ ก็ตอนนี้มาถึงบ้าน หลังแรกๆที่เคยอยู่ โตที่นี่กินที่นี่ เดี๋ยวไปดูครับว่าร้านที่ผมกินทุกวันทุกเช้าเนี่ย ชื่อร้านไม่มีชื่อร้านไม่มีอะไรเลยครับ เป็นร้านเก่าแก่เป็นร้านเพิงข้างถนน คนขายชื่อป้านางแก่มากแล้ว ตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูกที่ทำแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เรามา เขามีงานเลี้ยง เขาบอกว่าเป็นงานเลี้ยงพ่อปู่ งานเลี้ยงพ่อปู่ก่อน ก่อนจะมีการทำบุญบั้งไฟครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพ่อปู่คืออะไรเลี้ยงยังไงครับ เดี๋ยวไปดูครับ
นะครับ
ของไหว้จริงๆก็ไม่
ไม่
ไม่ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
นั่นเพื่อน
ใช่กบหรือเปล่ายังไม่แน่ใจครับผม
เออ
มีข้าวเหนียวมีอะไรก็มีถั่วอ่ามีธูปเทียนมี หมากพลูปกติครับ บุหรี่นี่คือพ่อปู่ครับ
เนี่ย
ครับเดี๋ยวจะพาไป ร้านที่ผมกินตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุเท่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับไอ้หลานชายตัวแสบเนี่ย เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำเนี่ยคือสภาพร้านที่ผมใช้ชีวิตทุกวันแต่เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากินอะไร มีอะไรกินบ้างโอเคครับเยอะเลยทีเดียว มาซื้อของร้านนี้ครับร้าน ที่ผมกินตั้งแต่เด็ก อื้อหืออร่อยไหม
กินกี่คนล่ะ
อร่อยป่ะ สตังค์กินอะไรครับ เออ ขนมจีนขนมจีนอะไร ขนมจีนใส่น้ำปลา
ใช่
กินกับอะไร แคบหมู
ครับหมู
เฮ้ย อื้อหือ
ข้าวเหนียวให้
นี่ครับแม่ไปเอามาเพิ่ม แม่บอกชื่อซุปบักหมี่
อันนี้เขาเรียกซุปอะไรนะหนู เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ขนุนค่ะ
ขนุนเออซุปบักมี่
ซุปบักมี่ซุปขนุน กินข้าวเหนียวเห็นไหม
อร่อย
แต่เมื่อก่อนที่อาร์ตกินนี่ต้องอะไรนะ
น้ำงัว น้ำงัวกับไข่น่ะ ไข่ตัวคนน่ะ
อันนี้ไข่นี่ไข่ไข่อันนี้ไข่
เขาเรียกไข่ไอ้นั่น
ไข่ข้าว
ไข่ตัว
น้ำยาป่า บอกนะเป็นน้ำน้ำยา ขนมจีนนะครับ เป็นน้ำยาป่า น้ำยากะทิ แต่ว่าเขาทำไม่เหมือนที่ภาคใต้
มะกอ
เอาเอาไอเนี่ยเดี๋ยวอย่างน้ำยานี่อย่างเดียวครับขนมจีนไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พอแล้วครับพอแล้ว
น้ำยาอะไรเนี่ยเขาคิดนะ
ไม่เอาไม่เอาเอาน้ำยาเนี่ยน้ำยาป่านะครับ
อ๋อน้ำยาป่า
แบบเล่าๆย้อนหลังมึง
<laughs> นี่ครับ เด็กๆผมกินแบบนี้เลย
อืมแล้วก็คิดเขาก็จำบักหอยนั่น
ขอบคุณครับ
เอาค่ะ
นี่ได้แล้ว ถ้าเมื่อก่อนจำได้ว่าชอบกินเป็นหอยอะไรสักอย่าง
อืม
นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวแกเอาขึ้นมามั้ย
แล้วก็ นี่ ไข่ข้าว
ภาคอีสานเรียกไข่หังหัง
ไข่แล้วนะครับ
หังหัง
ไข่ลัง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 
อ่า ภาคอีสานเรียกไข่หังหัง
เออนั่นแหละ
ไอ้ขนมจีนน้ำยาป่าแต่เป็นน้ำยาป่าทางภาคอีสานเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะอร่อยไหม
มันแพง แพง
รสชาติเป็นไง
เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นบืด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 ลูกยา
ลองกินดู
ให้ดอกไม่ให้ดอกมันก็เบาบาปไปเนาะ
เจ้าบักกะเทศ
ได้บอกว่าใส่
รสชาติคล้ายๆกันครับ
แต่ตัดนั้นที่เคยบอกว่าใส่บักกะเทศ
คล้ายๆน้ำยา ป่าของภาคใต้เลย
เอานะ
แต่ว่า
เอาเลยค่ะตักเลย
หอมกลิ่น ผักชีลาวมั้งมากกว่าหน่อยหนึ่ง ซุปซุปขนุนภาษาอีสานว่าอะไรนะ
ซุปบักมี่
อ่าซุปบักมี่แฮ่ เดี๋ยวดูครับต้องกินกับข้าวเหนียว นี่ได้ข้าวเหนียวมาแล้วเดี๋ยวข้าวเหนียวมาจิ้ม ข้าวเหนียวมาจิ้มกิน ได้ข้าวเหนียวมาแล้ว เราต้องจิ้มกับซุปบักมี่
ก็มี
ขออนุญาตนะครับนี่เลยนี่
ว้ายเผ็ด
แดงใจข้างหน้า
อร่อย ที่เด็ดคือเจ้าสิ่งนี้ครับ ไข่ข้าว
แดงใจไม่ได้เลย
หรือไข่ห้างหังแฮ่ อ๋อ อ๋อมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนกับ
รู้อะไรไหมเนี่ย
มันยังเป็นมันอันนี้
อาดูรูปอะ
มันเป็นไอ้นี่หมดแล้วครับเป็น
มันทำไมไม่เห็นเป็นตัวอย่างตอนนั้นล่ะ
มันไม่ใช่เป็นตัวมันเป็นไข่ข้าว
ไว้หวางขาข้างนี่นะนี่นะดูรูป
อ๋อไข่ข้าว มันจะไม่เหมือนกับไข่ที่เป็นตัวผมก็นึกว่ามันจะเป็นแบบเป็นเหมือนไอ้ที่มันมีไก่ข้างในครับ
โอ้หนูไม่เหมือนเดิมนะ เนี่ยย่าเนี่ย
ก็ก็เหมือนไข่ต้มธรรมดา
ย่าทำมะละกอ
โอเคครับเดี๋ยวลองกินดู
เนี่ยนะ อากันเนี่ย ไหนอะไหนอะ ไหนอะ นู่นที่ประจำประจำ
เดี๋ยวก็
อืม มันเหมือน เหมือนมันมันกว่า
โหขอรูปนี้ไปสักรูปเลยไหมเนี่ย
มันมันมันมาก
เอารูปนี้ไว้เอารูปตังไว้อาร์ตไว้
นี่ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าพศเท่าไหร่นะ
เออลืมไปแล้วเดี๋ยวมันมีบอกนี่
แต่ก็ มันมีกลิ่น
ไม่ได้บอก
ข้าวนิดๆ
เดี๋ยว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 เนี่ยมันมีโค้ดอยู่
แต่ก็กินได้พอกินได้ครับ มีรูปมายืนยันด้วย ว่า ตอนเด็กๆผมเคยอยู่ที่นี่จริงๆ
สั่งน้ำมาลูก
เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคลิป ก็ตอนนี้กลับมาถึงสระบุรีแล้วครับ กลับมา ถึงบ้าน จากขับรถมาห้าร้อยกิโล กลับมากินข้าว นี่ครับ สั่งข้าวอาหารตามสั่งกิน เจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆดีๆมาให้ดูเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ